3 ขั้นตอนลดไขมันอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับวัย 40 บวก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเมื่ออายุมากขึ้น ไขมันในร่างกายถึงเหมือนจะดื้อไม่ยอมลดลงง่ายๆ เหมือนตอนวัยรุ่น หรือแค่เดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นก็เหนื่อยง่ายกว่าเดิม ทั้งๆที่คุณก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมเหมือนเมื่อก่อน นี่คือสัญญาณสำคัญว่า ร่างกายของเราเริ่มเปลี่ยนไปตามวัย และการดูแลสุขภาพต้องปรับวิธีใหม่ๆ ให้เหมาะสม ไม่ใช่การฝืนแบบเดิม วันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ 3 ขั้นตอนลดไขมันอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับวัย 40 บวก ที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้รูปร่างดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้หัวใจแข็งแรง สมองปลอดโปร่ง และชีวิตเต็มไปด้วยพลังอีกครั้ง เมื่อเข้าสู่วัย 40 บวก หลายคนเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างชัดเจน น้ำหนักขึ้นง่ายแต่ลดลงยาก พุงยื่นหรือมีพุงล่างแม้จะแต่ไม่ได้กินเยอะ รู้สึกเหนื่อยง่าย นอนหลับไม่ลึก สาเหตุหลักคือ อัตราการเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมที่ลดลง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง รวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่มักนั่งมากกว่าขยับร่างกาย ข่าวดีคือ เราสามารถพลิกฟื้นสุขภาพได้จริง หากเข้าใจหลักการที่เหมาะกับวัย และค่อยๆ ปรับอย่างมีวินัย 1. ขั้นตอนแรก ปรับอาหารให้เหมาะกับวัย เมื่ออายุก้าวเข้าสู่วัย 40 บวก สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนคือ ระบบเผาผลาญที่เริ่มทำงานช้าลงทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ไม่ดีเหมือนสมัยหนุ่มสาว กินอาหารเท่าเดิม แต่กลับกลายเป็นว่าไขมันสะสมเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลายคนบอกว่า แค่กินข้าวเหมือนเมื่อก่อน แต่ทำไมพุงถึงยื่นขึ้นทุกวันคำตอบง่ายๆก็คือ ร่างกายเปลี่ยนไปแล้ว แต่การกินของเรายังไม่เปลี่ยนตาม ดังนั้น การลดไขมันอย่างมีประสิทธิภาพในวัยนี้ไม่ใช่การอดอาหาร หรือหักโหม แต่คือการปรับอาหารให้เหมาะกับร่างกายที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยทองของชีวิต 1. โปรตีนคือเพื่อนแท้ของวัย 40 บวก หลายคนอาจคิดว่าโปรตีนมีไว้สำหรับคนเล่นกล้ามเท่านั้น แต่ความจริงคือโปรตีนเป็นหัวใจสำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่อายุเกิน 40 ปี เพราะช่วยรักษาและเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อนี่เองที่เป็นตัวช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุด หากเราสูญเสียกล้ามเนื้อไปเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็จะเผาผลาญได้น้อยลงไปเรื่อยๆ เลือกโปรตีนคุณภาพ เช่น ปลา ไก่ไม่ติดหนัง ไข่ ถั่ว เต้าหู้ กินให้ครบทุกมื้อ ไม่จำเป็นต้องเยอะแต่ต้องพอดี เช่น ข้าวครึ่งจาน ผักครึ่งจาน และโปรตีน1ส่วน 2. ควบคุมแป้งและน้ำตาลแต่ไม่ต้องตัดขาด แป้งและน้ำตาลเป็นตัวการหลักที่ทำให้พุงยื่น เพราะเมื่อร่างกายใช้ไม่หมด มันจะถูกเก็บไว้ในรูปของไขมันทันที แต่การควบคุมไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกินทั้งหมด คุณยังสามารถกินข้าวหรือของหวานได้ แต่ควรเลือกแบบที่มีประโยชน์ เลือกข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือธัญพืชแทนข้าวขาว เลือกผลไม้รสหวานน้อย เช่น ฝรั่ง แอปเปิลเขียว ส้มโอ แทนขนมหวานจัด ลดน้ำอัดลม ชาเย็น กาแฟใส่น้ำตาล แล้วหันมาดื่มน้ำเปล่าแทน 3. เพิ่มไฟเบอร์และผักหลากสี ไฟเบอร์ในผักผลไม้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรื่องขับถ่าย แต่ยังช่วยให้อิ่มนานและลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ระดับน้ำตาลคงที่ ไม่หิวบ่อย ไม่โหยของหวาน เคล็ดลับง่ายๆก็คือ ให้จานอาหารของคุณมีผักครึ่งหนึ่งเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผักสด ผักต้ม หรือผักผัดน้ำมันน้อย 4. อย่าลืมน้ำ การดื่มน้ำเพียงพอเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม น้ำไม่เพียงแต่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดี แต่ยังช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานเต็มที่ และลดอาการอยากอาหารจุกจิกได้ดีมากด้วย 5. กินอย่างมีสติ ไม่ใช่กินตามใจ ในวัยนี้เราไม่ได้ต้องการกินเยอะเหมือนวัยหนุ่มสาว สิ่งสำคัญคือฟังเสียงร่างกายตัวเอง กินเมื่อหิวจริงๆ ไม่ใช่เพราะเบื่อ ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆกลูน เพื่อให้สมองรับรู้ความอิ่ม วางช้อนทุกครั้งที่เคี้ยว เพื่อไม่ให้เผลอตักอาหารเข้าปากเร็วเกินไป อาหารคือรากฐานของการลดไขมันที่แท้จริง ถ้าคุณเลือกกินอย่างถูกต้อง ไม่เพียงแต่จะทำให้รูปร่างดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณมีพลัง สดชื่น สมองปลอดโปร่ง และลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังอย่างเบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจ จำไว้นะครับว่า เราไม่ได้แก่เพราะอายุ แต่เราแก่เพราะวิธีที่เรากินและใช้ชีวิต เริ่มต้นจากการปรับอาหารทีละนิด แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนแน่นอน
ขั้นตอนที่ 2 การออกกำลังกายที่ใช้ได้จริง คุณเคยสังเกตไหมครับว่าตอนหนุ่มสาว เราออกกำลังกายนิดเดียว น้ำหนักก็ลด แต่พออายุเข้าเลข 4 หรือ 5 ทำไมถึงไม่เหมือนเดิม ความจริงก็คือ เมื่ออายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อของเราจะลดลงทุกปีทำให้ระบบเผาผลาญช้าลง ร่างกายเก็บพลังงานในรูปแบบไขมันมากขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนวัย 40 บวก ถึงมักมีพุงง่าย แต่ข่าวดีคือ เราสามารถฟื้นกล้ามเนื้อและเร่งการเผาผลาญได้ ด้วยการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี ไม่ใช่หักโหม แต่ต้องสมดุล พอดี และสม่ำเสมอ 1. การเดินเร็ว การออกกำลังที่ง่ายที่สุดแต่ทรงพลัง แค่เดินเร็ว 30 นาทีต่อวัน ก็ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ 150 ถึง 200 กิโลแคลอรี่ ดีต่อหัวใจ ปอด และช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ความดัน เคล็ดลับคือ เดินให้เหงื่อซึม หายใจแรงขึ้น แต่ยังพูดคุยได้ไม่หอบ ถ้าเบื่อการเดินในสวน อาจเลือกเดินในห้าง หรือฟังเพลง พอดแคสต์ไปพร้อมกัน จะช่วยให้เพลิดเพลิน และทำได้ต่อเนื่อง 2. เวทเทรนนิ่งเบาๆ ปั้นกล้ามเนื้อให้เผาผลาญไขมันได้ทั้งวัน หลายคนคิดว่าการยกเวทเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวในฟิตเนส แต่แท้จริงแล้วผู้สูงวัยยิ่งควรเสริมกล้ามเนื้อ เพราะกล้ามเนื้อคือเต้าเผาไขมัน ที่ทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงาน แม้ในเวลาที่นั่งหรือนอน เริ่มจากง่ายๆ เช่น สควอตเบาๆ เกาะพนักเก้าอี้ ดันกำแพงแทนการวิดพื้น ใช้ยางยืดออกกำลังกาย ราคาถูก พกพาง่าย แต่ช่วยเพิ่มแรงต้านได้ดี ฝึกเพียง 15-20 นาที สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็เห็นผลแล้ว 3. ยืดเหยียดและโยคะ คืนความยืดหยุ่น ลดปวดเมื่อย วัย 40 บวกมักเจอปัญหาปวดหลัง ปวดเข่า หรือข้อยึดขัด การยืดเหยียดและโยคะจึงสำคัญมาก ช่วยให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่น ไม่ตึงจนเสี่ยงบาดเจ็บ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้สดชื่น ลดความเครียด และช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องท่ายาก แค่ท่าแมววัว หรือท่าต้นไม้วันละ 10 นาที ก็ทำให้ร่างกายผ่อนคลายได้มาก 4. เคล็ดลับเล็กๆ ที่เปลี่ยนผลลัพธ์ อย่าออกกำลังกายหักโหม ให้เริ่มจากเบาๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาและความหนัก ทำกิจกรรมที่สนุก เช่น เต้นรำ รำไทเก๊ก หรือทำสวน สิ่งเหล่านี้คือการออกกำลังกายเช่นกัน หากมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดัน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมหนักๆ การออกกำลังกายในวัย 40 บวก ไม่ได้หมายถึงการวิ่งมาราธอน หรือยกเวทหนักๆ แต่คือการหาวิธีเคลื่อนไหวร่างกายที่เหมาะสม สนุก และทำได้สม่ำเสมอ เมื่อคุณเดินเร็วเสมอ เสริมกล้ามเนื้อบ้าง และยืดเหยียดทุกวัน ร่างกายจะค่อยๆ เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น รูปร่างดีขึ้น หัวใจแข็งแรงขึ้น และชีวิตก็เต็มไปด้วยพลัง ขั้นตอนที่ 3 ปรับใจและวิถีชีวิต หลายคนอาจคิดว่าการลดไขมันขึ้นอยู่กับอาหาร และการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่ในความจริงแล้ว หัวใจสำคัญที่สุดคือวิถีชีวิตและใจที่มั่นคง เพราะถ้าใจเราไม่พร้อม ต่อให้กินดีแค่ไหน ออกกำลังหนักเพียงใด ผลลัพธ์ก็จะอยู่ได้ไม่นาน เรามาดูทีละประเด็นว่าอะไรคือสิ่งเล็กๆ ที่ช่วยเปลี่ยนสุขภาพได้อย่างยั่งยืน 1. นอนหลับให้เพียงพอ ร่างกายวัย 40 บวก ต้องการการพักผ่อนที่มีคุณภาพมากกว่าวัยหนุ่มสาว เพราะการนอนคือช่วงเวลาที่เซลล์ซ่อมแซมตัวเอง ฮอร์โมนทำงานสมดุล ถ้านอนน้อยหรือหลับไม่สนิท ฮอร์โมนเกรลินจะกระตุ้นให้หิวบ่อยขึ้น ในขณะเดียวกัน ฮอร์โมนเลปตินที่ควบคุมความอิ่มก็ทำงานน้อยลง ผลคือกินเยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัว เคล็ดลับง่ายๆ คือ ปรับเวลานอนให้ตรง และตื่นเวลาเดิมทุกวัน ลดการใช้มือถือก่อนนอน และทำห้องนอนให้เงียบสงบ 2. จัดการความเครียด ความเครียดเป็นศัตรูเงียบที่ทำให้ร่างกายสะสมไขมัน โดยเฉพาะไขมันหน้าท้อง เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลจะเพิ่มขึ้นเมื่อเรากังวลหรือกดดัน และมันทำให้ร่างกายโหยของหวาน หรืออาหารมันๆมากกว่าเดิม วิธีคลายเครียดง่ายๆสำหรับวัย 40 บวกได้แก่ เดินช้าๆ สูดอากาศลึกๆในสวน ฟังเพลงเบาๆที่ชอบ พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว ฝึกสติ สมาธิ หรือโยคะ เพียงแค่คุณยิ้ม หัวใจและสมองก็เริ่มผ่อนคลาย และการลดไขมันก็ง่ายขึ้นโดยไม่รู้ตัว 3. เติมนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่คือการทำเล็กๆ ให้ต่อเนื่อง เดิน 10 นาทีหลังอาหารเย็น ช่วยย่อยและลดระดับน้ำตาลในเลือด ดื่มน้ำเปล่าก่อนมื้ออาหารทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น ใช้บันไดแทนลิฟต์ เพิ่มการเคลื่อนไหวโดยไม่ต้องหาเวลาเพิ่ม ลดเครื่องดื่มหวานวันละแก้ว แค่ข้อนี้ก็ลดพลังงานสะสมได้มาก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เมื่อปลูกทุกวัน จะค่อยๆ เติบโตเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ 4. มองสุขภาพเป็นการเดินทางไม่ใช่การแข่งขัน หลายคนท้อใจเพราะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือกดดันว่าทำไมลดไขมันได้ช้า แต่แท้จริงแล้วสุขภาพคือเรื่องก้าวเล็กๆ ที่ยั่งยืน อย่าลืมนะครับ แค่คุณขยับร่างกายมากกว่าเมื่อวาน ก็ถือว่าชนะแล้ว แค่คุณเลือกกินผักเพิ่มหนึ่งจาน นั่นก็เป็นความสำเร็จเล็กๆ แค่คุณหัวเราะกับครอบครัว นั่นก็คือการเติมสุขภาพใจ การมองสุขภาพเป็นการเดินทางยาวไกลทำให้คุณไม่เครียด และสนุกกับการเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย ดังนั้น การปรับใจและวิถีชีวิต จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้การลดไขมันในวัย 40 บวก ไม่ใช่เพียงการไล่ตามตัวเลขบนตาชั่งเท่านั้น แต่คือการสร้างร่างกายและจิตใจที่สมดุล แข็งแรง และมีความสุขไปพร้อมกัน
เมื่อเราเข้าสู่วัย 40 บวก สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เพียงรูปร่างที่อาจมีไขมันสะสมเพิ่มขึ้น หรือพลังงานที่ดูเหมือนจะลดลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจริง ๆ คือ วิธีที่เรามองตัวเอง และคุณค่าของการมีสุขภาพที่ดี การลดไขมันในวัยนี้ ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อให้หุ่นดี หรือใส่เสื้อผ้าแล้วสวยเท่านั้น แต่คือการทำให้หัวใจแข็งแรง เดินไปไหนมาไหนได้อย่างมั่นใจ ไม่เหนื่อยง่าย และที่สำคัญที่สุดคือ ยังคงใช้ชีวิตในแบบที่เรารักได้ต่อไป ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นเช้ามา เดินออกไปสวนหน้าบ้าน สูดอากาศสดชื่นได้เต็มปอด ร่างกายเบาสบาย ไม่มีอาการปวดเมื่อยรบกวน ก้าวเดินไปพร้อมรอยยิ้ม นั่นแหละคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ของการดูแลตัวเองวันนี้ การเริ่มต้น 3 ขั้นตอนที่พูดถึง ปรับอาหารอย่างฉลาด ออกกำลังกายอย่างพอดี ปรับใจและวิถีชีวิตให้สมดุล เป็นเหมือนเส้นทางเล็กๆ ที่พาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ใช่เรื่องที่ทำสำเร็จในวันเดียว แต่เป็นเรื่องของการค่อยๆก้าวทีละก้าว วันละเล็กละน้อย จนวันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาแล้วภูมิใจว่า ดีแล้วที่ฉันเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนั้น อย่าลืมนะครับ วัย 40 บวกไม่ใช่วัยที่ช้าเกินไป แต่เป็นวัยที่เหมาะสมที่สุด ที่จะหันมาใส่ใจร่างกายและใจของเรา เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาได้สอนให้เรารู้ว่า สุขภาพคือทรัพย์สมบัติที่แท้จริง ไม่ว่าเราจะมีบ้าน รถ หรือเงินทองมากแค่ไหน ถ้าขาดสุขภาพที่ดี เราก็ไม่อาจใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เต็มที่ ดังนั้นทุกการเลือกเล็กๆ วันนี้ คือการสร้างอนาคตให้กับตัวเอง ทุกคำอาหารที่คุณเลือกกิน ทุกก้าวเดินที่คุณขยับร่างกาย ทุกชั่วโมงการนอนหลับที่คุณให้ความสำคัญ หมดนี่คือการสะสมพลังชีวิต เพื่อให้คุณยังคงยิ้มได้ ออกไปเที่ยวกับครอบครัวได้ เล่นกับลูกหลานได้ และใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสง่างาม เพราะสุขภาพที่ดีไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมาย แต่คือมรดกของชีวิตที่คุณมอบให้ตัวเอง และคนที่คุณรัก แล้วคุณล่ะครับ พร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นของขวัญเล็กๆ ให้กับตัวเองวันนี้ เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีในวันพรุ่งนี้